สวัสดีครับคราบกาวติดกระจกเอาออกจั่งใดไปเบิ่งกันเลยครับ นี่เลยครับผมนี่ใส่น้ำไว้สไลด์ครับน้ำเปล่าผสมสไลด์ครับ ขีดเข้าไปตรงที่มีคราบกาวอยู่กระจกครับผม แล้วก็ใส่คัตเตอร์ขูดออกแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ตรงไหนมีคราบกาวก็ใส่น้ำสไลด์ขีดเข้าไปครับ แล้วก็ขูดออกแบบนี้เลยครับนี่ ขูดไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนมันได้บ่ออกก็เอาน้ำสไลด์ขีดเข้าไปครับ แล้วก็ขูดนี่ครับคราบกาวทั้งนั้นเลยครับ นี่อยู่กระจกครับ อันนี้เขาติดมาหลายปีแล้วครับประมาณที่เจ็ดแปดปีแล้วบ่ครับ เป็นฟิล์มกระจกครับ เราก็ดึงฟิล์มออกแล้วก็มันจะมีคราบกาวฝังแล้วเขาก็ใส่นี่แหละครับน้ำสไลด์แล้วก็ขูดออกครับ จากนั้นเขาก็ใส่ผ้าสะอาดครับเช็ดครับผม เช็ดอีกเทียครับ นี่ มันก็สิใสแบบนี้เลยครับผม นี่เลยครับ แบบง่ายๆเลยเด้อครับผมนี่ความรู้เด้อครับนี่ นี่เราก็เช็ดผ้าสะอาดนะครับเช็ดตามหลัง นี่สิได้ใสกิ๊กเหมือนกระจกใหม่เลยครับผม ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ